สวัสดีค่ะ วันนี้หมิวจะมาพาถักนะคะ ผ้าโพกผมสามเหลี่ยม สลับสีนะคะ แบบนี้ ไหมที่ใช้หมิวใช้เป็นไหมซัมเมอร์นะคะ หมิวจะเน้นเป็นเส้นคู่มากกว่านะคะ แต่อันนี้บางอันก็จะเป็นเส้นเดี่ยวเพราะว่าเอาไหมที่เรามีอยู่ เข็มโครเชต์หมิวใช้เป็น 3/0 ค่ะ แล้วก็มีกรรไกรนะคะ หมิวจะใช้ทั้งหมด 5 สีนะคะ สลับกัน เราจะเริ่มจากนะคะ สีชมพูก่อน คล้องไหมเป็นวงกลมนะคะ ถักโซ่ขึ้นไป 4 นะคะ ย้อนลงมาถัก F นะคะ แบบนี้ ต่อไป โซ่ 4 พลิกงานนะคะ ถัก F บนหลักแรก โซ่ 1 แล้วก็ถัก F บนหลักถัดไป โซ่ 1 ถัก F ลงที่เดิม ก็จะได้เป็น 4 หลักแบบนี้นะคะ ต่อไปโซ่ 4 พลิกงาน ถัก F นะคะ ลงหลักเดียวกับโซ่ โซ่ 1 ถัก F ตรงหลัก โซ่ 1 ถัก F หลักถัดไป โซ่ 1 หลักสุดท้ายนะคะ ถัก F โซ่ 1 แล้วก็ถัก F ลงที่เดิม แบบนี้นะคะ เราจะทำเป็นลายตารางนะคะ แบบนี้เป็นช่องๆ เราจะลงตรงหลักเลย หลักสุดท้ายนะคะ ของทุกแถว เราจะทำเป็น 1F โซ่ 1 1F นะคะ ลงที่เดิมแบบนี้ เพื่อที่ให้เขาขยายเป็นสามเหลี่ยมขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ หมิวจะใช้สีนะคะ ละ 6 แถว เราจะทำทั้งหมด 30 แถวนะคะ เดี๋ยวหมิวจะทำให้ดูถึง 6 แถวนะ แบบนี้นะคะ ได้ 6 แถวแล้ว ต่อไปจะเปลี่ยนสีนะคะ สีเลือกตามใจชอบได้เลย เปลี่ยนสี เราก็ ดึงไหมมา แบบนี้นะคะ เหลือปลายไหมไว้มัดด้วยนะ โซ่ไป4แล้วก็หลักแรกให้ถัก F ลงที่โซ่นะคะ 1หลัก ต่อไปโซ่1แล้วก็ถัก F แบบนี้นะคะ ให้ตรงหลักเลย เราไม่ต้องจำอะไรมากเลยค่ะ จำแค่หลักแรกและก็หลักสุดท้าย ให้เราถัก 2F ใช่ไหมคะ ก็คือ F โซ่1แล้วก็ F ลงในหลักเดิม เพื่อที่จะได้ขยาย ของแต่ละแถวนะคะ แนะนำให้ใช้เป็นไหม ถ้าเป็นเส้นเดี่ยวก็เส้นเดี่ยวทั้งหมดนะคะ ถ้าเป็นคู่ก็ทั้งคู่ทั้งหมดนะ แต่อันนี้หมิวใช้ ไหมที่มีอยู่นะคะ เอามาทำเป็นแบบให้ดู แบบนี้นะคะ นี่นะมันก็จะขยายขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ไว้มาเจอกันแถวที่ 30 นะคะ นี่นะคะ เราจะได้ทั้งหมด 30 แถวแล้ว ก็จะเป็นสีไล่ๆกันแบบนี้นะคะ ต่อไปแถวที่ 31 ให้ถักโซ่ 3 จากนั้นลง F นะคะในช่อง 1 ครั้ง ถัก F ลงตรง F แบบนี้นะคะ เราจะทำไปจนสุดแถวเลยค่ะ ถัก F ทุกหลักนะคะ เราก็ได้ริมด้านบนนะคะ แบบนี้ ต่อไปด้านข้าง ให้ถักโซ่5ข้าม1ช่องลงช่องถัดไปนะคะ ลง X ข้าม1ช่องลงช่องถัดไป เราจะทำอย่างนี้ไปจนรอบนะคะ ถ้าใครอยากจะใส่เป็น กลีบดอกไม้ก็ได้ค่ะ แต่ของหมิวจะทำแค่นี้นะคะ พอถักมาถึง ด้านอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วจากนั้นเราจะทำสาย หมิวจะถักโซ่ไปนะคะทั้งหมด 50 โซ่นะคะ ทำทั้งสองฝั่ง ของมุมด้านบนนะคะ